ร้านทรงไทย barber by ช่างต้น ร้านตัดผมชายสมุทรปราการ บริการตัดผมชายและแกะลายผม สนใจจองคิวตัดผมโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ สาม แปด เก้า เก้า สี่ อยากหล่อก็โทรมานะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการตัดทรง crop นะครับ แต่จะเป็นทรง crop แบบ texture ก็คือเราจะเพิ่ม texture เข้าไปในเนื้อผมด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะตัดแบบสไตล์ undercut หรือว่าจริงๆแล้วพื้นฐานทรง crop เนี่ยฐานทรงเนี่ยจะเหมือนรองทรงสูงนะครับ แต่ว่าในคลิปเนี่ยผมจะแบ่งนะครับ เพราะว่าผมลูกค้ามีลักษณะผมที่เป็นผมหยิกหยักโศกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาตัดเนี่ยถ้าเกิดเราไม่แบ่งเนี่ยก็จะผมมันจะหนีฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ ก็คือจะบิดไปคนละทิศคนละทาง เพราะฉะนั้นแบ่งผมก็จะทำให้เราขึ้นทรงง่ายกว่าเดี๋ยวเรามาเก็บทีหลังได้นะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะทำการแบ่งผมกันก่อนนะครับ เราจะแบ่งสองด้านนะครับ โดยตำแหน่งที่เราจะแบ่งก็คือมุมหน้าผากนะครับหลังจากที่เราทำการแบ่งผมกันเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะทำการขึ้นทรงกันด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์สองนะครับ โดยเวลาที่เราไถขึ้นทรงนะครับ เราจะใช้หน้าฟันปัตเตอร์เลียนแนบเฉพาะช่วงตีนผมด้านล่างเท่านั้นนะครับ แล้วไถ เผยตั้งหน้าปัตเตอร์เลียนตรงนะครับ แล้วยกปัตเตอร์เลียนขึ้นไปตรงๆ ก็คือหลังจากที่เราตัดเสร็จเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าฐานทรงหรือว่ากรอบทรงเนี่ยจะต้องตั้งฉากขนานกับรูปศีรษะลูกค้าขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเราตั้งหน้าปัตเตอร์เลียนตรงนะครับ ก็คือได้ฉากแล้วเนี่ยให้เรายกขึ้นไปตรงๆเลย ถ้าเกิดผมหนีฟันปัตเตอร์เลียนให้เราใช้หวีเนี่ยเข้ามาช่วยในการตัดนะครับ ส่วนกรอบทรงด้านหลังนะครับ หรือว่าขอบทรงเนี่ยจะอยู่ประมาณช่วงบนใบหูนะครับ ก็จะเหมือนกับรองทรงสูงเลย สำหรับเวลาที่ผมไถขึ้นทรงนะครับ ที่ทุกคนเห็นผมจะไถย้ำนะครับ ที่ผมไถย้ำมันเป็นอ่าเหมือนเป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ ก็คือผมจะไถย้ำย้ำผมจะไม่ไถทีเดียวปื๊ดขึ้นไปเลยนะครับ ผมจะไถขึ้นและลงขึ้นและลงเหมือนเป็นสองจังหวะหรือว่าสามจังหวะนะครับ เพื่อเป็นการเก็บงานไปในตัวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไถขึ้นทีเดียวเลยเนี่ย ในโอกาสที่ปัตเตอร์เลียนจะกินผมเกลี้ยงหรือว่าเสมอกันทุกเส้นหรือว่าทุกจุดเนี่ยมันก็จะมีค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะไถย้ำเพื่อเป็นการเก็บงานนะครับ ก็จะเห็นว่าผมไม่ได้ไถทีเดียวขึ้นเลยนะ หลังจากที่เราไถขึ้นทรงกันด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์สองเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะใช้หวีใหญ่นะครับ มาเก็บขอบบริเวณอ่าขอบแนวขอบผมด้านข้างนะครับ ก็คือเวลาที่เราวางหวีใหญ่เนี่ยเราจะวางให้แนวฟันหวีเนี่ยเสมอกับแนวผมด้านข้าง หรือเท่ากับแนวผมเบอร์สองที่เราไถขึ้นทรงไปเมื่อกี้นะครับ แล้วยกหวีขึ้นตรงๆนะครับ อย่าให้หวียวบหรือว่ายุบเข้าไปด้านในในเวลาที่เราลงฟันปัตเตอร์เลียนหรือว่าเวลาที่เราไถนะครับ เพราะฉะนั้น ขั้นตอนนี้ต้องวางน้ำหนักมือให้ได้นะครับ มือต้องเบา อย่าให้ฟันหวีเนี่ยยวบลงไปนะครับ เพราะว่าถ้าฟันหวียวบลงไปเนี่ยหลังจากตัดเสร็จแล้วเนี่ยข้างบนจะยุบนะครับ แล้วเราต้องมาแก้งานกันอีกยาวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะตัดนะครับ เราก็ต้องน้ำหนักมือต้องเบานะครับ แล้วก็เวลาที่เราก่อนที่เราจะลงปัตเตอร์เลียนนะครับ ต้องยกสันหวีให้เสมอกับแนวขอบผมนะครับ จะตัดตรงไหนยกสันหวีไปตรงนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ มาไถไล่ตั้งแต่แนวตีนผมด้านล่าง เพื่อขึ้นไปเชื่อมกับแนวผมด้านบนก็คือเบอร์สองที่เราไถขึ้นทรงไว้นะครับ โดยเกณฑ์การไถด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ หนึ่งจุดห้า ก็จะอยู่ในระดับกึ่งกลาง ระหว่างตีนผมขึ้นไปถึงขอบผมหรือว่ากรอบทรงนะครับ หนึ่งจุดห้า จะไถขึ้นถึงตรงกลาง แต่เวลาที่เราเผยหน้าปัตเตอร์เลียนนะครับ เราจะเผยเกลี่ยเผยหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นไปให้แนวเบอร์ หนึ่งจุดห้า เนี่ยล้ำเบอร์สองขึ้นไปนิดนึง ก็คือไถสูงกว่าเกณฑ์นิดนึงนะครับ โดยยกหน้าฟันปัตเตอร์เลียนลอยนะครับ จะเป็นการลบขอบแล้วก็เชื่อมแนวฟันรอง สำหรับการไถนะครับ การไถในแต่ละเบอร์เนี่ย ผมก็จะวางปัตเตอร์เลียนทีละครึ่งหน้านะครับ ไม่ว่าจะใช้มุมซ้ายหรือว่ามุมขวานะครับ อยู่ที่ความถนัดและก็ความคล่องตัวของแต่ละคนนะครับอ่าเราจะใช้แค่มุมด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นนะครับ แนบแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะเพเยอขึ้นมานิดนึงนะครับ เราจะใช้ครึ่งหน้าไถแล้วก็เชื่อมฟันรองนะครับ เวลาไถก็อย่าลืมเผยหน้าปัตเตอร์เลียนด้วยนะครับ หลังจากที่เราไถด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ หนึ่งจุดห้า เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่งนะครับ มาไล่เก็บช่วงตีนผมนะครับ โดยเกณฑ์การไถก็จะอยู่ประมาณ อ่า ตรงช่วงบนใบหูนะครับ เก็บแค่ช่วงตีนผมต่ำๆเท่านั้นนะครับ แล้วเผยหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นไปเชื่อมกับแนวผมเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็คือเกณฑ์จะต่ำกว่าเบอร์ หนึ่งจุดห้า จะทดลงมาเรื่อยๆนะครับ สองสูง หนึ่งจุดห้า กลาง เบอร์หนึ่งต่ำนะครับ เวลาไถก็ไถ ตะแคงไถนะครับ ไถทีละครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนเช่นกันนะครับ หลังจากที่เราไถกันด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการกันขอบบริเวณด้านข้างนะครับ โดยหลายๆคนเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องการกันขอบ ทำไมผมกันแล้วเนี่ยเส้นมันไม่คมเหมือนช่างต้นเลย ทำไมเส้นมันออกมาไม่เหมือนกันนะครับ คือ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาหลายๆคนที่กันออกมาไม่เหมือนผมนะครับ ฟังดีๆนะครับ หนึ่งคือปัตเตอร์เลียนเราอาจจะยังไม่ได้แต่งฟัน สองคือเราไม่กล้ากันเข้าไปในเนื้อผมนะครับสามคือวางองศาปัตเตอร์เลียนไม่ถูกนะครับ คือการวางองศาปัตเตอร์เลียนเนี่ยต้องวางให้หน้าฟันปัตเตอร์เลียนเนี่ย แทงลงไป เก้าสิบ องศานะครับ ก็คือหน้าฟันตรงไหนก็คือหน้าท้องแบนๆของปัตเตอร์เลียนนี่แหละ ยกให้ตรง เก้าสิบ องศานะครับ แล้ววางลงไปตรงตำแหน่งที่เราต้องการที่จะกันหรือว่าทำให้เกิดเป็นแนวเส้นขึ้นมานะครับ สอง ก็จะเห็นว่าในคลิปเนี่ยผมกันเข้าไปด้านในนะครับ กันเข้าไปด้านในเนื้อผม แต่ไม่กันเข้าไปลึกมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่กันเข้าไปในเนื้อผมเลย แนวเส้นใหม่ไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นมันก็จะไม่คมนะครับ เพราะฉะนั้นต้องกันเข้าไปในเนื้อผมนิดนึง ก็คือเราจะสร้างเส้นใหม่ขึ้นมา เราจะเมคขึ้นมานะครับ โดยที่กันเข้าไปในเนื้อผมไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพราะว่าถ้าเยอะมากก็จะไม่สวยอีกนะครับ หลังจากที่เรากันขอบกันด้วยปัตเตอร์เลียนกันขอบเสร็จแล้วนะครับ คือเราได้แนวเส้นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็จะใช้เครื่องโกนหนวดนะครับ มาไล่เก็บตอผมก็คือเก็บตามรอยที่เรากันนั่นแหละ ก็จะเหลือพวกตอผมเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วงนี้เราจะใช้เครื่องโกนหนวดเก็บไปก่อนนะครับ เพราะว่าเรางดใช้มีดโกนอยู่เนาะ เครื่องโกนหนวดก็ถือว่ามีส่วนสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นส่วนช่วยงานเราได้เยอะพอสมควรสำหรับช่วงนี้นะครับ หลังจากที่เราทำงานด้านล่างเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะย้ายมาทำงานด้านบน ก็คือเราจะมาซอยผมบริเวณด้านบน คือ step การทำงานของผมก็จะเป็นแยกบนกับล่างอย่างชัดเจนนะครับ ทำด้านล่างให้เสร็จก่อน แล้วค่อยไปทำด้านบนนะครับ ไม่ใช่ว่าล่างแล้วก็ไปบนบนแล้วก็มาล่าง คืออย่างนั้นจะเป็นการทำงานวนไปวนมานะครับ ไม่เสร็จสักที เพราะฉะนั้นผมก็จะทำงานด้านล่างให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ก็คือกันเกินอะไรให้เรียบร้อย แล้วค่อยไปซอยด้านบนนะครับ ส่วนเวลาที่เราซอยด้านบนนะครับเราก็จะซอยเหมือนรองทรงเลยนะ เราจะซอยไล่ layer ด้านบนเลย อ่ะ เราจะซอยไล่ layer ด้านบนเลย โดยเราจะไม่สร้างกรอบทรงนะครับ โดยเราจะซอยเป็นสามแถวเหมือนเดิม ก็คือเริ่มจากแถวด้านข้าง ตรงกลาง แล้วก็ไปจบอีกฝั่งหนึ่ง ด้านข้างเนี่ย เราจะยกโค้งตามรูปศีรษะลูกค้านะครับ ตามรูปกะโหลกเลย ก็คือยกเฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ส่วนแถวตรงกลางเนี่ยก็ประมาณ เก้าสิบ ก็คือยกขึ้นตรงๆนะครับ แล้วตัด ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ สี่สิบห้า เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตรงมุมหน้าผากนะครับ ช่อสุดท้าย เนื่องจากช่อสุดท้ายเนี่ย ปกติหน้าผากคนเราเนี่ยจะกินเข้าไปค่อนข้างลึกนะครับ บริเวณตรงมุมหน้าผากเนาะ เพราะฉะนั้นช่อสุดท้ายเนี่ยผมจะเหลือไว้มาเก็บหรือว่ามาเล็มทีหลังนะครับ ผมจะไม่ยก ซอยเสมอกับช่ออื่น สำหรับการซอยผมด้านหลังนะครับทุกคนดูดีๆนะครับผมจะโน้ม นิ้วให้ขนานกับฐานทรงด้านล่างนะครับก็คือด้านล่างเนี่ยเราไถทุยขึ้นมาประมาณไหนนิ้วที่เราโน้มแนวเส้นผมออกมาก่อนที่เราจะตัดนะครับก็ต้องโน้มให้มันขนานก็คือต่อกันขึ้นมานะครับต่อจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วตัดใช้ขอบผมเนี่ยเป็นไกด์ไลน์นะครับเวลาเราตัดด้านหลังเนาะ หลังจากที่เราซอยเอาความยาวเส้นผมออกจนได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะครับผมก็จะใช้ไดร์นะครับมาเป่าผมให้แห้งนะครับหลังจากที่เราเป่าผมแห้งแล้วนะครับก็จะใช้กรรไกรเนี่ยมาซอยเพื่อทำให้ผมเนี่ยบางลงนะครับโดยเวลาซอยนะครับผมก็จะซอยแบบ point cutting อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นซอย point cutting แล้วเราวางกรรไกรนะครับแนว เก้าสิบ องศาก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจะตัดให้สั้นลงเราจะเฉียงเข้าด้านข้างเป็นแนวประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับแต่ถ้าต้องการให้ผมบางลงเราก็จะใช้กรรไกรตัดเหมือนกันแต่เปลี่ยนองศาเป็น เก้าสิบ นะครับค่อยๆเจาะไปทีละช่อนะครับ หลังจากที่เราซอยผมเสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้แปรงกระดูกนะครับแล้วก็ไดร์เป่าผมเนี่ยมาไดร์ยกโคนโดยเวลาที่เราไดร์ยกโคนนะครับเราก็จะไดร์อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับเพื่อยกให้โคนเนี่ยมีวอลลุ่มหรือว่าตั้งขึ้นมาแล้วให้ปลายผมเนี่ยงุ้มไปด้านหน้านะครับอ่าเราจะไล่จากด้านหลังขึ้นมาหาด้านหน้านะครับหลังจากที่เราไดร์ผมกันเสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้แป้งยกโคนเนี่ยมาโรยบริเวณตรงช่วงโคนผมของลูกค้านะครับคือเราจะเปิดให้เห็นโคนผมก่อนแล้วโรยแป้งบางๆนะครับแล้วใช้มือยีเนี่ยให้แนวผมเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับทรง Crop Taxjer นะครับ ด้านหน้าก็จะไม่หน้าม้าจ๋านะ ไม่หน้าม้าจ๋าเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนด้านบนก็จะเป็นแนวธรรมชาตินะครับ ก็จะมีลอนนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิงด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ